จังหวัดร้อยเอ็ด จัดโครงการส่งเสริมกีฬาขั้นพื้นฐาน พัฒนาเด็กและเยาวชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตำบลอุ่มเม้า อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมกีฬาขั้นพื้นฐาน จังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายเก่งแกล้วกล้า ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอธวัชบุรี คณะครูและนักเรียนเข้าร่วม โครงการมุ่งพัฒนาเด็กและเยาวชน อายุ หกถึงสิบแปด ปี จำนวน ร้อย คน ผ่านการฝึกทักษะ สี่ ชนิดกีฬาได้แก่ ฟุตซอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ และเปตอง กลุ่มละ ยี่สิบห้า คน เพื่อส่งเสริมสุขภาพร่างกาย จิตใจ และคุณธรรม รวมทั้งป้องกันปัญหายาเสพติด การจัดโครงการครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากอำเภอธวัชบุรี โรงเรียนในพื้นที่กว่า สิบ แห่ง และหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ทำให้โครงการดำเนินไปอย่างเรียบร้อย ซึ่งการฝึกทักษะกีฬาอย่างถูกวิธี จะช่วยให้เด็กและเยาวชน มีร่างกายแข็งแรง จิตใจแจ่มใส มีคุณธรรม และเติบโตเป็นกำลังสำคัญของประเทศในอนาคต